มาลองกันดีกว่าครับที่เขาบอกกันว่า iOS26 นะครับตอนนี้เป็นตัวสำหรับทดสอบสำหรับนักพัฒนานะครับตัว Dev Beta นั่นเอง มีการอัปเดตเรื่องของนาฬิกาปลุกครับเวลาตอนที่เราจะหยุดเนี่ยของเดิมนะครับปุ่มมันจะเล็กๆกดยากของใหม่ปุ่มมันใหญ่ขึ้น สื่อนี้เป็นสื่อเสียงนะครับทำเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้งาน VoiceOver และคนสายตาเลือนรางด้วย ซึ่ง มันจะมีผลอะไรกับเราไหมล่ะครับกับ ปุ่มหยุดนาฬิกาปลุกที่เล็กกับปุ่มที่ใหญ่มีผลกับคนตาบอดและคนสายตาเลือนรางหรือไม่เดี๋ยวตอนนี้กี่โมงแล้วเนาะ
9:39 นาที
เดี๋ยวตอนนี้ครับ ตั้งปลุก 9:40 น.
ผมตั้งการตั้งปลุกของคุณสำหรับตอน
ดูสิครับผมล็อกไว้ก่อนนะครับดูสิว่า มันจะมีผลกับพวกเราไหมที่ใช้งานตัวอ่านหน้าจออย่าง VoiceOver ซึ่งถ้าเขาอัปเดตแล้วมันมีผลดีก็น่าสนใจแต่ถ้าไม่มีผลเดี๋ยวเราก็จะบอก ไม่มีผลนะ เราจะบอกตามที่ เราใช้งานจริง นาฬิกาปลุกจะปลุกตอนไหนเนาะ ของเดิมต้องบอกว่ามาแล้วมาแล้ว
แสดงการแจ้งเตือนปุ่ม
นี่ครับ
การตั้งปลุก
การตั้งปลุกมาแล้วเดี๋ยวผมใช้วิธีการแตะนะครับเขาบอกว่าจะอยู่ด้านล่างๆนี่
หยุดปุ่ม เลื่อนปลุกปุ่มหยุด
มันใหญ่จริงแตะง่าย
เลื่อนปลุกปุ่มหยุดปุ่มเลื่อน9:40เลื่อนปลุกปุ่มหยุดปุ่ม
หยุดเนี่ยจะอยู่ ข้างล่างประมาณ1 ใน 4ของหน้าจอด้านล่างเลย
หยุดปุ่ม
เนี่ย
เลื่อนปลุก
เลื่อนปลุกก็อยู่ประมาณตรงกลางๆหน้าจอเนี่ย
เลื่อนหยุดปุ่ม
มันง่ายขึ้นหรือถ้าเราจะใช้ปัดซ้ายปัดขวาอันนั้นน่ะเหมือนเดิมแน่นอนเลยเหมือนเดิมถ้าใครยังใช้การ navigate หรือนำทางโดยการ1นิ้วปัดซ้าย1นิ้วปัดขวาสำหรับเพื่อนๆคนตาบอด ก็ต้องบอกว่า ก็อาจจะ ดีขึ้นนิดนึงแต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ถนัดการแตะในการสัมผัสนะครับโอ้โหปุ่มหยุดเนี่ยมันมาอยู่ข้างล่างแบบยังไงแตะยังไงก็โดนเลยมันมีพื้นที่ประมาณ1 ใน 4ของหน้าจอได้เลยนะครับ1 ใน 4 1 ใน 5หน้าจอเลื่อนปลุกก็ขึ้นมาอยู่เกือบๆตรงกลางหน้าจอประมาณกึ่งกลางค่อนมาล่างนิดนึงนะครับผมก็ง่ายขึ้น แต่อย่างที่บอกครับ ถ้ายิ่งเป็นคนสายตาเลือนลางผมว่ามันน่าจะโอ้โห ปุ่มหยุดปุ่มเลื่อนการปลุกเนี่ยมันใหญ่ขึ้นแบบชัดเจนกันเลยคือยังไงก็แตะโดนอย่างแน่นอนดังนั้นผลดีอาจจะมีกับเพื่อนๆบางท่าน และผล เขาเรียกว่าการใช้งานบางคนบอกว่าผมถนัดปัดซ้ายปัดขวาอยู่แล้วก็อาจจะรู้สึกได้น้อยกว่าลงไปแต่ทำมาแล้วมันย่อมมีอะไรที่ดีนะครับและดีกับคนทั่วๆไปด้วยคนตาบอดและคนสายตาเลือนลางก็มี ประโยชน์มากขึ้นด้วย ก็ถือว่าปรับแบบนี้ก็ดีนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่า iOS26 ตัวเต็มออกมาขนาดมันจะเปลี่ยนเล็กหรือใหญ่ขึ้นแต่มันก็มีผลกับ คนสายตาเลือนลางผมว่ามีแน่นอนและคนที่แตะสัมผัสด้วยลองนำไปเรียนรู้และใช้งานกันดูครับมาอัปเดตให้เรียนรู้กันก่อนที่ตัวจริงจะออกจากบริการหมอคอม1414 พลัดกันครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
หมอคอมรีวิว